สอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรแคตตาล็อกนะครับ
สวัสดีค่ะ แคทล็อก ค่ะ
เรื่องราวดีๆของสินค้าเกษตรในแคตตาล็อกของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราได้มาอยู่ที่แปลงทุเรียนที่ไหนคุณเล็ก
จังหวัดจันทบุรีอำเภอท่าใหม่ค่ะ
ครับเป็นแปลงของเจ๊อีทนะครับแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ใช้เรื่องราวของสารปรับปรุงดินช้างให้ภูเขาไฟ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นซายยิ้ม
นะฮะเอนไซม์ยิ้มนะฮะแล้วก็อาหารเสริมพืชแบทแล้วก็เป็นเรื่องของจุลินทรีย์ด้วย
แบส ค่ะ
พูดง่ายๆว่าแปลงทุเรียนแปลงนี้เป็นแปลงของภาค
ตะวันออก
ตะวันออกและเป็นแปลงที่ใช้อินทรีย์ของเราล้วนๆ
ค่ะ ทั้งแปลงเลยค่ะใช่ค่ะ
ชีวภาพล้วนๆมาดูความสมบูรณ์ของแปลงที่เป็นอินทรีย์กันนะครับ
ค่ะ
ที่ผมมากับคุณเล็กมายืนบนต้นทุเรียนเนี่ย ให้เห็นเลยว่าเราปีนอยู่บนต้นทุเรียนจริงๆนะ
ค่ะกับความสมบูรณ์ของต้นที่ใช้ปุ๋ยช้างให้ของเรานะคะ
ครับ และเป็นลูกค้าของเราจริงๆเราถึงได้กล้ามายืนบนต้นทุเรียนนี้นะครับปีนขึ้นมาอยู่บนกิ่งนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่จริง
ถ้าเป็นของคนอื่นคงไม่กล้านะคุณเล็กนะ
ไม่กล้าไม่กล้าแล้วมันสูงด้วยนะคะ
คุณเล็กเป็นไงบ้างบรรยากาศรอบๆ
ต้นลูกทุเรียนนะคะสวยมากแล้วก็
นะฮะ
มันสูง
สมบูรณ์
สมบูรณ์
คือที่พูดนี่คือเสียวด้วยใช่ไหมเนี่ยกลัวตกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีอาการสั่น
อาศัยที่ว่าผมเคยปีนบ่อย
ๆใช่ค่ะ
นะฮะก็เลยกล้ายืนบนต้นทุเรียนนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปชม แปลงของเขากันแล้วไปเยี่ยมชมกับเจ้าของแปลงกันคือเจ๊อีทและผู้แนะนำเจ๊อีทใช้ด้วยนะฮะวิธีการใช้เขาใช้ยังไงและวิธีการ
ใช่ค่ะ
ปลูกทำยังไงนะฮะการดูแลรักษาทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ๊อีทกันและไปพบกับผู้แนะนำด้วย
ค่ะ ได้ค่ะฉัน
นะครับ ครับไปคุณเล็กเราลงกันดีกว่า ครับตอนนี้คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้อยู่กับเจ้าของแปลงทุเรียนแปลงนี้นะครับและก็ผู้แนะนำนะครับก็ขอสวัสดีเจ๊อีทก่อนครับเจ๊อีทสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
พี่จิ๊บสวัสดีครับ และคุณจ้อนสวัสดีครับนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับคือเจ้าของแปลงทุเรียนที่ผมไปยืนบนต้นนั้นเมื่อกี้นะฮะก็คือเจ๊อีทนั่นเอง
ค่ะค่ะเจ้าของสวนตัวจริง
เจ๊อีท รู้จักกับเกษตรแคตตาล็อกเรายังไงถามก่อนเรื่องแรก
ก็ ไอ้จิ๊บเขาเป็นคนแนะนำ
นี่คือคุณจิ๊บคนแนะนำ
เนี่ย จิ๊บเป็นคนแนะนำ
ครับ
ใช่
เอาเป็นคนแนะนำให้ใช้
แล้วก็ให้ใช้แล้วก็เลยเอามาใช้มันก็เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย
เริ่ม
เพราะว่าถ้าเอาปุ๋ยเขามาเนี่ยใช้ทุกอย่างคือในสวนเนี่ยใช้ปุ๋ยของเขาตัวเดียวคือใช้ของเขา
ครับ ครับ ครับพูดง่ายว่าเจ๊อีทใช้สินค้าในเกษตรแคตตาล็อกของเราเนี่ยครบเกือบจะเป็นทุกตัวเลยที่ถูกวิธีนะครับ อย่างเช่น ทางดินก็ใช้สารปรับปรุงดินถูกต้องไหมครับเจ๊อีท
ใช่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 
แล้วก็ใช้ในเรื่องของจุลินทรีย์ด้วย
ใช่
นะฮะก็มีของเรื่องจุลินทรีย์แล้วก็เรื่องของอาหารสุขภาพพืชด้วย ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ใช่
เอนไซม์ยิ้มแล้วก็แบดด้วยใช่ไหมครับเจ๊อีท
ใช่ใช่ใช่เนี่ยแหละ
แปลงของเจ๊อีทเนี่ยไม่มีแค่ทุเรียนอย่างเดียวนะฮะเป็นแปลงอินทรีย์ที่มีทั้งทุเรียนมังคุด
ใช่
แล้วอะไรอีกฮะเจ๊อีท
เออกล้วยไข่กล้วย
กล้วยไข่
กล้วยไข่ซึ่งเป็นสินค้าส่งออกกำลังฮิตเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวให้เจ๊อีทพา
ไข่ อ่ะได้เลยได้เลยได้ได้
ชมหน่อยได้ไหม เดี๋ยวก่อนอื่นจะชมเริ่มต้นเนี่ยเจ๊อีทใช้ช้างให้ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช้ปรับปรุงดินด้วยช้างให้ก่อน
ใช่ใช่
เริ่มใช้ที่ทุเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช้ทุเรียนใช้พร้อมกันมาเลยเพราะว่าเอามาปั๊บเราก็ลอง
ทุเรียนมังคุดผลไม้ทุกอย่างเลยค่ะ
ใช้
ที่อยู่ในสวน
ในเนี้ยในพื้นที่อันเนี้ยก็คือใช้
อ๋อ ครับ
คือใช้ทุกอย่าง
คือไม่ใช้อย่างอื่นเลยเจอพี่จิ๊บก็ใช้ในสินค้าในแคตตาล็อกเราเลย
เออ คือเราก็อยากจะลองปุ๋ยตัวนี้ดูไง
ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็เลยไม่ใช้ตัวอื่น
ก่อนจะไปดู
เออว่ามันจะดีหรือไม่ดีเออ
จะเจอจุดเปลี่ยนเลยค่ะ
ใช้แล้วประทับใจไหมครับเจอีท
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจุดเปลี่ยนนั้นเป็นไงนะคะ
อ่าจ้ะแล้วมันก็
นะฮะ
ดีอ่ะก็ดีอ่ะ
อันดีนะอ่ะเดี๋ยวเราเจอผู้ใช้จริงนะครับ เกษตรกรตัวจริงผู้ใช้จริงในแปลงเขาปลูกเขาให้เขาเยี่ยมชมพาดูแปลงกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
สภาพการเปลี่ยนแปลงเกิดจากตรงไหนบ้างนะฮะและ
เออ
ค่ะ
ปัญหาเกิดจากอะไรบ้างนะครับเชิญครับเจอีท เอาต้นไหนก่อนดีเจอีทต้นนี้เลยต้นนู้นเลยไหม
ได้นะตอนไหนก็ได้แล้ว
ครับตอนนี้ก็ได้มาอยู่ต้นทุเรียนในแปลงของเจ๊อีทนั่นเอง ที่สะดุดต้นนี้เพราะว่านี่ฮะสังเกตที่ต้น ต้นก็เล็กอยู่เลยยังไม่โตเลยนะ ดูลูกนะครับ ดูลูกก้านของลูกทุเรียนนะฮะเท่ากับกิ่งที่เขาออกลูกเลยอะนะฮะถามเจ๊อีทเลยดีกว่า
อ่ะ
ต้นอย่างเงี้ยปกติจะออกลูกไหมเจ๊อีท
ก็ที่จริงแล้วก็มันก็เขาก็ไม่ให้ไว้ลูกอะเพราะขนาด
ครับ
ยังไม่ถึงเวลาที่จะมีลูกค่ะ
เนี้ยไม่ถึงเวลาที่จะมีลูก
ครับอ๋อ
ค่ะ เพราะอายุการมีลูกของเขายังไม่
4 ปี
แต่
ครบ
ครับ
แต่ทีนี้ว่า ลองเอาปุ๋ยตัวนี้มาเขาออกดอกเราก็เลยว่าลองเอาไว้ดูแล้วลองก็ลองใส่ปุ๋ยมาเรื่อยๆแล้วเราก็ลองเอาไว้ดูแค่เนี้ย
ครับ ครับ ครับ
คือเราไม่ตั้งใจไว้อะ
ครับ
พูดง่ายๆเออเราไม่ได้ตั้งใจไว้เราเอาไว้เป็นงั้นๆเองคือเราลองปุ๋ยดู
ไม่ตั้งใจไว้ แต่ว่า ครับ ครับลองปุ๋ยดู
ว่า ปุ๋ยเขาจะเป็นแบบไหนคือเราเอาไว้อย่างนั้นเนี่ยแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยไปเรื่อย
ครับ อันนี้ เจ๊อีทลองอะไรบ้างต้นนี้
ๆก็ไอที่ไอจิ๊บอะที่ไปเอาที่บ้านไอจิ๊บอะ
ปุ๋ย ปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ยตัวเนี้ย
สารปรับปรุงดินคือช้างให้ภูเขาไฟเรา
เออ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 
ใช่
นะฮะ
เออเออ
ค่ะแล้วก็จุลินทรีย์
แล้วก็จุลินทรีย์นะฮะ
ค่ะ
ใช้เป็นจุลินทรีย์
เออเนี่ยใช้ตัวเนี้ยเออ
แล้วก็ยิ้ม
แล้วก็ยิ้ม
ค่ะ
ก็คือใช้3ตัวนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
เออเนี่ยก็ใช้นะ
3ตัวสภาพของทุเรียนเป็นอย่างที่เห็นนะครับก็คือใช้สารปรับปรุงดินช้างให้ภูเขาไฟแล้วก็ใช้จุลินทรีย์เพื่อ
ค่ะ
กลัวไปอย่างนี้
เพิ่มธาตุอาหารแล้วก็เป็นเรื่องของยิ้มช่วยบำรุงนะฮะและเร่งในเรื่องของผลผลิตเกินคาดนะครับเจ๊อีทไม่น่าเชื่อ ผมเห็นยังตกใจเลยอ่ะ
ต้นนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ4 ปี
ต้นนี้ 4 ปี
4 ปีโอ้ว้าว
ประมาณ
ทุเรียนอายุ 4ปีออกลูกขนาดนี้ครับก็เกินคาดแล้วนะครับปกติแล้วทุเรียนจะประมาณอายุประมาณสัก5ปีถึงจะออกผล
ดูได้เลยนะคะเนี่ย เราไว้กี่ลูกคะเนี่ยเราไว้กี่ลูก
นะฮะ
5 ลูก
5 ลูก
5 ลูก
ห้าลูก
มีดอกอีกหนึ่งนู่น
ลูกใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย
ดอกกำลัง
นะฮะ
นี่ดอกก็มาออกดอกอีกหนึ่ง
นี่เจเอสใส่ช่วงไหนครับใส่ช่วงไหนช่วง
ใส่ ไอ
ระยะเวลาการใส่
ตอนที่เอามาก็คือบำรุงต้นบำรุงอะไรก็ใช้
บำรุงต้น
ครับ
แล้วเวลาเขาออกลูกเวลาเป็นดอกเราก็ใช้แต่ว่า
ค่ะ ออกดอก
ใช้
เราใช้ไปเรื่อยๆแต่เราใช้ตลอด
ครับใช้ตลอด
ใช้เป็นระยะระยะ
ใช้เป็นระยะระยะคือ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เป็นลูกเป็น
ครับ
ลูกลูกเท่าไข่ลูกใส่
เล็กๆก็ใส่อีก
ค่ะ
ครับ
ลูกโตหน่อยก็ใส่คือเราใช้ของเขาตลอด
ครับ อ๋อก็คือบำรุง
เออ
ค่ะ
มาตลอด
บำรุงมาเรื่อย
นะครับตลอดทาง
จนใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยค่ะใช้ปุ๋ยเราตลอดเลย
ๆเออ
ครับนะช่วงผมขอแนะนำเจอินนิดนึง
เอาของเขามาหลายตันอ่ะ
นะ นี่ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
ดูสภาพแปลงสวนเนี่ยดูรอบๆเนี่ยสะดุดตาต้นทุเรียนต้นนี้ก่อนแต่ข้างๆนี่เห็นเป็นทั้งมังคุดมีทั้งกล้วยด้วยเดี๋ยวจะไปถามเรื่องมังคุดกล้วยด้วยนะฮะแต่ดูแล้วดูด้วยตาตอนนี้ก็คือสมบูรณ์มากเลยนะฮะแต่มาสะดุดตรงต้นทุเรียนของเจอีทเนี่ย
ใช่ใช่ เออ
ใส่3รอบได้ไหมเจอีททางดิน
ก็
ถ้า
ประมาณนั้นอะประมาณประมาณประมาณนะประมาณ
ประมาณ3 รอบ ห่างกันระยะเวลาห่างกันนานแค่ไหนครับ
ก็ประมาณสักครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนก็คือ
ครึ่งเดือนครึ่งเดือน
15วันใส่
ใส่
เออ
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เออนะประมาณนั้น
ถึงได้สมบูรณ์ขนาดนี้
ประมาณนั้น
ปริมาณต้นของทุเรียนนะขนาดของต้นทุเรียนเนี่ยก็ใส่ปริมาณสัก2กิโลได้ไหม
ได้ประมาณนั้นนะได้
ใส่ประมาณสัก2กิโลในของช้างให้
เออ
นะฮะต้นขนาดนี้ก็ใส่สักประมาณ2กิโลถ้าใหญ่กว่านี้เราก็ต้องเพิ่มขนาด
เพิ่มปริมาณขึ้น
เพิ่มเพิ่มเออ
เพิ่มปริมาณในการใส่นะครับก็อย่างสัก2แต่มันเริ่มต้นที่2กิโลนะฮะก็ไปถึง2กิโลครึ่งนะฮะแล้วก็เพิ่มขึ้นไปนะฮะพอถึง
ค่ะ ค่ะตามขนาดต้นทุเรียนเลยค่ะ
ได้ระยะแล้วเนี่ยเราก็ค่อยลดจำนวนลงมา
แต่มันก็ไม่แต่ที่เราใส่หลายครั้งเนี่ยเราก็ไม่ใช่ว่าใส่2
ค่ะ
กิโลสักครั้งเดียวนะคือเราก็ต้องทยอยลงมามั่งลดลงมามั่งเราไม่ใช่ว่าจะต้อง2
ครับ ลด อ๋อ
โล2 โล2 โลตลอดไม่ใช่แบบนั้น
ครั้งต่อไปอาจจะเหลือแค่โลเดียวเป็นช่วงบำรุงอ๋อก็เป็นสูตรทั่วไปของชาวสวนเลยนะฮะ
เออ เออใช่ ใช่ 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 ใช่
ของเจ๊อีทในแปลงเนี่ยนะฮะนอกจากใช้ในเรื่องของสารปรับปรุงดินแล้วได้ผลผลิตดีอย่างนี้นะครับมีปัญหาเรื่องโรคไหมฮะเจ๊อีท
ก็ตามธรรมดาแล้วมันก็มี
ครับปีนี้เจอไหมครับ
ปีนี้มันก็มีนิดหน่อยแต่จิ๊บเนี่ยเขาเอายามา
ครับ
ให้ดูแล้วมันก็เอามา
เชื้อรา
เขายาเชื้อราเขามาผสมให้เขามาทำวิธีให้แล้วก็เราก็ทำตาม
ยาเชื้อราอ๋อครับ ครับ ครับ
ไปประมาณ3 ครั้ง
ครับ
แผลที่เป็นเชื้อราอะไรมันก็แห้ง
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู
นั่นเดี๋ยวไปดูเรื่องของทุเรียนอีกทีหนึ่งและช่วงนี้ก็เดี๋ยวก็แวะคุยเรื่องมังคุดเรื่องกล้วยไปด้วยเลยนะฮะสินค้าในเกษตรแคตตาล็อกเรานี่
เออ เออเออเออ
ดีครับเราคัดสรรในของคุณภาพนะครับที่มี เรื่องที่การยอมรับของเกษตรกรนะครับเราเลือกมันอยู่ในเกษตรแคตตาล็อกแล้วนะฮะ สินค้าดีอยู่ในนี้แล้วนะครับในแคตตาล็อกของเรานะครับเดี๋ยวไปคุยกับ เจอีต่อนะฮะไปเจอีพาไปดูตรงที่เป็นครับนี่ก็อยู่ที่ตอนนี้นะครับมาที่ต้นกล้วยไข่ของเจอีทนะฮะเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่เจอีทได้ปลูกอยู่ในแปลงของเจอีทนั่นเอง
กล้วยไข่เลย
นี่เป็นกล้วยไข่ส่งออกใช่ไหมครับเจอีท
ใช่ใช่จ้ะใช่
อันนี้ก็คือใช้ผลผลิตของเรา
เออใช่
ในผลิตภัณฑ์ของเราคือในเกษตรแคตตาล็อกของเรา
ใช่
สภาพเป็นไงบ้างเจอีท
ก็เอ่อ ลองเราจะว่าของเราสวยก็แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะว่าเราชมเองแล้วก็ให้ดูกันทุกๆคนนะว่ามันเป็นยังไง
ให้ดูกันเลย นี่ เราก็
แต่ใบมันใหญ่มาก
นะ
เออให้ดูกันเองว่ามันยังไงเนี่ยมันสมบูรณ์ป่ะ
คือ
<laughs> ให้ดูกันเอง
ผมจะที่แวะตรงกล้วยไข่ของเจอีทเนี่ยตรงไหนรู้ไหมครับ
ตรงไหน
ความที่เป็นส่วนผสมของ ช้างให้ภูเขาไฟของเราที่มีสารของมีส่วนผสมของสารสเกล่าผงหินลาวาภูเขาไฟ ปกติกล้วยไข่อย่างเงี้ยครับต้องมีไม้ค้ำแล้ว ใหญ่กว่านี้ต้องค้ำละแต่นี่ของเจอีทเนี่ยยังแบบไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ค้ำเลยเพราะ
เออ เออยังไม่เลยครับ
มันแข็งแรง
ทรงต้นเนี่ยแข็งแรงนะฮะเพราะว่ามีส่วนผสมของสารสเกล่านะครับ อย่างที่เราเคยทดสอบเรื่องผงหินลาวาภูเขาไฟเห็นนะครับ ที่ว่ากดแล้วไม่ล้ม เดี๋ยวลองพี่จ้อนกันเลยดีกว่า
อืม
ขอทดสอบพี่จ้อนหน่อย
อ่ะพี่เปิ้ลใช้ด้านหน้าเลยค่ะ
ทดสอบด้วยวิธีการ
ทดสอบจริง
งานเข้าแล้ว
ใช้จริงครับยังไงนะครับ
งานเขาอะ
อ่ะผมขอฟังนิดนึงอันนี้ ถ้ากล้วยไข่ใช้จริงนะฮะขออนุญาตฝากถือก่อน
อันเนี้ยถืออันเนี้ย
พี่จ้อนยืนตรงนี้ กางแขนยกขาเหมือนเดิมครับพี่จ้อน
โอ้ยดินใช้สเกล่านะ
ผมจะกดแขนพี่จ้อนลงดูนะฮะแล้วจะล้มไหมล้มหนึ่งสองสาม
ๆ
ล้ม
ล้มนะคะ
เอาตัวนี้ใช้นะจีนะเอากาบมาแล้วกันนะ
อ่า
เอากาบมันสักหน่อยหนึ่ง
เอาขาบใบเลย
อ่ะ
เอาขับไปเลย
พี่จ้อนถือ ในต้นกล้วยไข่เนี่ยนะครับมีส่วนผสมของสารสเกล่าซึ่งได้ใส่ทางดินแล้ว
มีปีอยู่ข้างหลัง
ต้นกล้วยได้ดูดซับเข้าไปแล้วนะครับ
ฮะ
ขาบปี
ดูว่าจะเป็นยังไงพี่
ปีเอาลูกมันไหม
จ้อนกางแขนยกขาเหมือนเดิม ผมจะกดเหมือนเดิมนะ หนึ่งสองสาม
โอ้
งงไหม
โอ
งง้ไหมคะผู้ชม
สุดยอดเลยค่ะ
เนี่ยค่ะความสำคัญ
ให้ลงอ่ะ
นี่
ของสเกล่า
แหละครับคือส่วนผสมของสเกล่าที่ต้นกล้วยหรือต้นพืชพันธุ์ได้ทานเข้าไปแล้วจะเกิดแข็งแรงอย่างนี้ เป็นเพราะว่าสเกล่านี่เองที่ทำให้เจอีทไม่ต้องใช้ไม้ค้ำกล้วย ลองเจอีทอีกทีเจอีทเชิญนี้ไม่ต้องกางแขนก็ได้
อุ้ยอุ้ยมันต้องลองอะลองอันนั้นนะเออ
เอาลองเจ้าของสวนเอา
เจ้าของสวนโน้นเลย
ไม่ต้องเขินเจอีททำ
ลอง
ค่ะ
มืออย่างนี้ก็ได้ทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้
นิดนึง จะดูความทึ่ง
ทำอย่างนี้นะเดี๋ยวดึงทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งนี้ก่อนเดี๋ยวเอาใบใหม่
มือด้วย
ดึงเจอีทนะ เก่งไปนะเจอีทนะ
เออ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเจอีทเก่งไปนะหนึ่งสองสาม ออกง่ายจังนะ
โอ้
3 วิค่ะ
หนึ่งสองสาม ออกง่ายจังนะ
โอ้เลยโอ้ค่ะ
เอากาบกล้วยกาบกล้วย
เอาลูกนี่ลูก
ลูกอ่ะอันนี้เลยดีกว่าอันนี้นี่กาบกล้วยเหมือนเดิม
เอากลับกล้วย
อาจจะอีกกำไหม เก่งนิ้วไว้เหมือนเดิมนะฮะ ดูว่าต้นกล้วยจะได้กินสารเกล่าไปไหมนะ
อืม
หนึ่งสองสามเอ้ย
โอ้
งงไหมคะ
เอา
งงไหมคะ เจ้าของสวนยังงงเลยค่ะ
เจอีทเป็นไงบ้าง
เจ้าของสวนยังงงเลย
แข็งไหม
แข็ง
นี่ไงเอาเนี่ย นี่คือ
นี่แค่กาบกล้วยนะคะ
พูดง่ายๆว่า กล้วยของเจ๊อีทอ่ะได้ทานธาตุอาหารของช้างให้ภูเขาไฟเราเข้าไปแล้ว และมีส่วนผสมของสเกล่าไป
เออ
นี่นะครับทำให้ลำต้นแข็งแรงไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ค้ำเหมือนกับที่ผมกดคุณจ้อนแล้วไม่ล้มนะครับเหมือนผมดึงกับเจ๊อีทแล้วไม่หลุด นี่นะครับคือความพิเศษของปุ๋ยช้างให้ภูเขาไฟของเรา
อืม
นี่ครับไม่ต้องค้ำเลยเจ๊อีทจนเก็บเกี่ยวเลย
ทึ่งไหมคะ
นะทั้งแปลงเลยนะครับ อันนี้อ่ะนี่ก็คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นเรื่องของความมหัศจรรย์ของผงหินลาวาภูเขาไฟที่ใช้กับ
อาทิตย์หน้าก็เก็บได้แล้ว
พืชนะฮะและได้ผลข้างเคียงโดยที่ว่าใบไม้ใบพืชทุกอย่างนะฮะที่ได้ทานของ ได้รับธาตุอาหารของช้างให้ภูเขาไฟเราไปนั่นเองนะครับ ก็จะมีผลอย่างนี้เห็นด้วยตาเปล่าชัดเจน
แข็งแรง
ค่ะ
เจ้าของสวนทดสอบเองด้วยนะฮะเชื่อไหมเจ๊อีท
เชื่อเชื่อ
เชื่อนะอ่ะเดี๋ยวไปดูต้นทุเรียนเจ๊อีทที่มีปัญหาหน่อยดีกว่า
อ่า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 
ไปดูต้นทุเรียนกันครับครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นต้นทุเรียนที่เจ๊อีทบอกว่ามีปัญหาถูกไหมครับเจ๊อีท
อ่าอ่ามีต้นนี้ต้น อืมใช่
ตอนนั้นปัญหาอะไรครับเจ๊อีท
คือจะตายแล้วอ่ะจะตายแล้วเออจะตายแล้วเนี่ยเราทำใจแล้วว่าตายก็ตายแต่พอดีจิ๊บอ่ะเขาแนะนำปุ๋ยตัวนี้มา
ต้นนี้นะ ครับ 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 ใส่ทางดิน
เขาบอกว่าของเขาดีมาใส่ทางดิน
ครับ
เออแล้วก็เลยลองดูพอลองปั๊บก็เอามากระป๋องหนึงก็ประมาณ4-5
ครับ
โลคือใส่ไปทีเดียวเลย
ครับ
ตายก็ตายไปฟื้น
ครับ
อืม
ก็ฟื้นในใจคิดว่างี้
ครับ คือวัดกันเลยนะฮะ
เออตายก็ตายไปเพราะต้นมันสภาพมันไม่น่าจะฟื้นขนาดนี้ไง
ครับโอ
เออเนี่ยจริงๆใส่ปุ๋ยเข้าไปเนี่ย
้ นั่นคือเริ่มต้นจากการใส่ปุ๋ยทางดินช้างให้เรานั่นเอง พอใส่ไปแล้วนี่ก็ มันไม่ใช่แค่รอดตายอย่างเดียวนะออกลูกด้วย
ใส่ เออออกลูกตัดไปตั้งหลายลูกแล้วนะ
อ๋อนี่ตัดไปแล้วด้วย
เออตัดไปแล้วนะตัดไปแล้ว
ตัดแล้วค่ะ
นะฮะโอ้โหต้นก็เหลือเชื่อนะครับทุเรียนที่ใกล้จะตายแล้วนะฮะเราใช้สารปรับปรุงดินช้างให้ภูเขาไฟไปเพื่อเพิ่มธาตุอาหารและปรับโครงสร้างดินใหม่กับรอดตายแล้วมีผลผลิตให้เห็นอย่างขนาดนี้
เออ เนี่ยปุ๋ย เออเนี่ยเออ
พูดง่ายว่าตอนนี้เนี่ยต้นนี้สมบูรณ์ขึ้นมากเกือบ
ก็ไม่คิดกัน
มัน
นะ
นะเนี่ยว่า
รัดเนื้อเยื่อใหม่เลยพี่หนุ่มให้
เนี่ย
อืม
ดูตรงลำต้นนะคะ
ครับเปลือกนี่รัดขึ้นมาใหม่
แต่ก่อนมันเป็นแผลใช่ รัดขึ้นมาใหม่เลย
แต่ก่อนนี่เป็นแผลอันนี้ก็เกิดเรื่องของไฟทอปธอร่าด้วยใช่ไหมครับเจอด้วย
ค่ะ
มันก็เป็นโรคเนี่ยเราเนาะก็จะตายอยู่แล้วอะเนาะ
ครับ
จะตายอยู่แล้วมันเป็นโรคอะไรนักเราก็ไม่รู้นะมันก็ หลายอย่างคือ
รอดตายมาได้
ค่ะ
เออคือแต่แน่คือตายแน่อะ
ครับ
แต่ทีนี้ว่า
ตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์ละ
เออแต่ทีนี้เออ
ครับ
ค่ะถือว่าสมบูรณ์ละ
พอดีไปจิ๊บเขาบอกว่าปุ๋ยเขาดีเราก็เลยว่าเออเอามาลองเนาะ
ครับ ครับ
ลองมาลองที่ต้นจะตายจะตายดูจะฟื้นไหมแต่แล้วเขาก็ฟื้นเออเนี่ยต้นเนี้ย
ก็ เหลือเชื่อ ครับ ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนจีด
ก็ประมาณสามสี่เดือนเหมือนกันนะ
3 เดือน
3-4 เดือนจากต้นที่จะตาย
3-4เดือนประมาณเนี้ยใช่
ค่ะ
จนปัจจุบันนี้นาทีนี้ออกลูกให้เห็นขนาดนี้
ใช่นี่แหละ ใช่
ค่ะ
เหลือเชื่อนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ ความพิเศษของช้างให้ภูเขาไฟ สูตรวิตามินดินของเรานะครับปรับโครงสร้างดินและช่วยฟื้นฟูต้นไม้ที่ใกล้จะตายได้นี่นะครับนี่คือสิ่งพิเศษของเรานะครับอ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจอีทนะครับแล้วก็พี่จิ๊บผู้แนะนำแล้วก็ผู้จัดการภาคตะวันออกเรานั่นเองคือคุณพอใจแล้วก็นี่ครับทีมงานของผม
ค่ะ
คุณจ้อนนะฮะผู้ที่บุกทุกสวนลุยทุกไร่นะครับ ครับตอนนี้อ่ะใครสนใจอยากดูแปลงเพาะปลูกของจริงผู้ใช้จริงเอาเบอร์เจ๊อีทก่อนดีกว่าขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมหรือให้คุณจิ๊บพามา
ได้จ้ะได้ จ้ะ
บอกเบอร์คุณ
ได้ค่ะ
ได้จ้ะจ้ะ
จิ๊บดีกว่าอ่ะนะฮะคุณจิ๊บบอกเบอร์นิดนึงครับติดต่อมาอยากเยี่ยมชม
เบอร์ติดต่อจะเป็น 083-393-6269 นะคะ อยู่บ้านหนองหงค่ะ
ครับ
ตำบลสองพี่น้องนะคะอยู่หน้าวัดหนองหงเลยค่ะ
ครับ
หาง่าย
ครับ อำเภอท่าใหม่นั่นก็คือใครอยากมาดูแปลงเพาะปลูกผู้ใช้จริงที่อยู่บริเวณนี้ก็ติดต่อมาที่คุณจิ๊บได้
อำเภอท่าใหม่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้นี่ครับผู้จัดการภาคตะวันออกของเราใครที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนนะฮะหรือสนใจที่จะช่วยกันเรื่องการขยายตลาดนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อมาที่คุณพอใจคุณพอใจบอกเบอร์หน่อยครับคุณพอใจ
เบอร์ของพอใจนะคะ ที่ติดต่อได้ 087-895-6688 นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าทุกสวนที่ลงพื้นที่ ยืนยันได้เลยนะคะว่าช้างให้ภูเขาไฟเนี่ยชัดเจนฝากชาวสวนจันทบุรีด้วยนะคะ
ครับ
นวัตกรรมใหม่ที่เราต้องทดลองจริงๆค่ะเพราะลงดินแล้วเห็นผลทุกรายค่ะ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
ครับนี่แหละครับก็คือเป็นเรื่องของสินค้าเกษตรล็อกช้างให้ภูเขาไฟและเอนไซม์ยิ้ม แต่ไม่มีเพียงแค่นั้นนะครับเชื้อราผมก็มีไตรโคเดอร์มานะครับเพิ่มจุลินทรีย์เราก็มีตัวจุลินทรีย์ที่เป็นจุลินทรีย์ 100% ไม่ว่าคุณจะเป็นปัญหาโรคพืชใดก็แล้วแต่นะครับเรามีตัวแก้ปัญหาให้คุณทุกชนิดนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาก็ขอลาไปก่อนกับเจอีและพี่จิ๊บนะครับก็
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
จ้า
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จ้อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
จ้าจ้าจ้า สวัสดีจ้ะ